วันนี้จะพามาร้านคาเฟ่ Mono Brew ร้านกาแฟที่ยะหาบอกเลยครับว่าร้านเนี่ยทีเด็ดก็คือตัวกาแฟและอีกอย่างก็คือตัวเครื่องกาแฟ สกัดกาแฟได้รสชาติดีมาก บรรยากาศภายในร้านนะครับโอ้โห บอกเลยว่านั่งสบาย ตัวเครื่องสกัดนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ของดีอ่ะมันจะทำให้มิติของกาแฟดีขึ้น Sararif ก็เลยลองจัดตัวลาเต้ก่อนละกัน มิติของรสชาติตัวลาเต้นะครับบอกเลยว่ากาแฟหอมมาก ยิ่งผนวกกับนมอ่ะที่มีความเข้มข้น ซึ่งกาแฟเข้มๆบวกกับนมที่แบบมีความมันแล้วก็หอมอ่ะโอ้โห เวลาแบบเสิร์ฟมาเป็นกาแฟลาเต้อ่ะบอกเลยครับว่าเข้ากัน อีกอย่างใครที่แบบอยากจะกินเมนูอื่นอ่ะร้านนี้ก็มีให้เลือกเยอะมากนะครับ ซึ่งนี้เองก็จะเป็นตัวเครื่องสกัดกาแฟนะครับ Sararif เองก็เอามาให้ทุกคนอ่ะได้ดูว่าร้านเนี่ยเป็นร้านที่ใช้เครื่องดีมาก บรรยากาศรอบๆของร้านนะครับจัดตกแต่งด้วยแกลเลอรี่ มีโซนที่นั่งหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโซนโซฟาหรือว่าโซนที่นั่งข้างนอก แต่ถ้าใครอยากจะนั่งแอร์เย็นๆอ่ะเข้ามานั่งข้างในดีกว่านะครับสบาย ซึ่งร้านกาแฟร้านนี้นะครับเท่าที่ Sararif กินน่ะโอ้โหบอกเลยว่าเป็นร้านกาแฟหนึ่งที่อยู่ในยะหา แล้วรสชาติอ่ะติดอันดับร้านที่ Sararif ชอบเลย วันไหนที่แบบไม่ได้เดินทางไปไหนอ่ะก็ต้องฝากกาแฟร้านเนี่ยเข้ามาแบบเพิ่มพลังกายในแต่ละวัน ใครมายะหาก็ลองมาแวะเวียนร้านนี้กันได้นะครับ